สวัสดีค่ะ รู้ดวงรู้ชีวิตจากkobhoraนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงในเรื่องความรักและมิตรแท้ของคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ราศีมังกรเนี่ยเป็นแม่ธาตุดินนะคะ เป็นแม่ธาตุซะด้วยนะคะ แล้วก็มีเจ้าเรือนเป็นดาวเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแสดงออกหรือท่าทางการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยของชาวมังกรเนี่ยก็จะแสดงออกไปทางดาวเสาร์ซะเป็นส่วนมากมากกว่าดาวอื่นๆนะคะ คราวนี้ว่าเรามาดูดาวเสาร์เนี่ยหรือว่าชาวมังกรเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวมังกรนะคะ ซึ่งมีดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอยู่เนี่ยเขาจะมีความอึดอดทนที่สุดเลยนะคะ เขาเป็น ผู้อดทนที่สุดยอดมากๆมากกว่าดาวดวงอื่นนะคะ แล้วก็มีการแบบสามารถรอคอยอะไรนานๆได้นะคะ เขามีน้ำอดน้ำทนที่ดีเยี่ยมมากๆ แล้วเขาก็จะมีความมั่นคงที่แบบว่ามีความแน่นอน มีความที่แบบหวังผลได้นะคะ สัญลักษณ์ของดาวเสาร์เนี่ยจะมีความรับผิดชอบ มีความอดทนแล้วก็เป็นเลิศเลยนะคะ มากกว่าดาวอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบว่าจะมั่นใจในตัวเองสูงมาก แล้วยิ่งเป็นธาตุดินด้วยนะคะ แล้วเขาก็รักพวกพ้องเหมือนที่แล้วเขาบอกกันว่าใจถึงพึ่งได้เนี่ยแน่นอนชัวร์เลยนะคะ มีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่สามารถที่จะ ทำงานใหญ่ทั้งงานเล็กได้ หรือทำงานส่วนรวมส่วนร่วมกับผู้คนเนี่ยได้ดีมากๆ เพราะว่าเขามีความน้ำอดน้ำทนนั่นเองนะคะ เขารอคอยอะไรได้นานๆนะคะ เขาเป็นอะไรที่น่าเกรงขามมากจะขรึมๆนะคะ เท่ๆนะคะ แต่ว่าจะมีเสน่ห์มากนะคะ ไม่พูดเยอะเน้นการกระทำนะคะ ชาวมังกรเนี่ยจะเอาจริงเอาจังนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาได้รับผิดชอบอะไรมาแล้วเนี่ยเขาจะทำแบบเต็มที่เต็มความสามารถเลยนะคะ แล้วก็มีความเด็ดขาดไม่เยินเยอะนะคะ มีความรู้สึกได้ถึงความมั่นคงถึงความแน่นอนนะคะ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย ถ้าเขามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะ แอบคิดมากนะคะ แล้วก็รักสันโดษนิดนึงนะคะ แต่เขาก็จะสามารถแบกภาระในเรื่องความเหนื่อยยาก ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจต่างๆเนี่ยไว้ได้ดีที่สุดมากๆเลยนะคะ คราวนี้ว่า คนที่เกิด จะเข้ามาเป็นคนรักและเป็นมิตรแท้ของชาวมังกรเนี่ยก็ต้องเข้าอกเข้าใจเรียนรู้ว่าพฤติกรรมแล้วก็ดาวเขาเนี่ยเป็นยังไง เช่นง่ายๆมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดจะเป็นมิตรแท้แล้วก็จะเป็นคนรักที่ดีของชาวมังกรเนี่ยง่ายๆอย่าเอาความเครียดไปให้เขานะคะ เพราะเขาจะเป็นคนที่เครียดง่ายแล้วก็เก็บกดนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เอาความเครียดไปให้เขาเนี่ยเขาก็จะสบายเขาก็จะแฮปปี้สุดๆชิลๆนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่า5ราศีที่เป็นทั้งความรักที่ดีแล้วก็เป็นมิตรแท้ที่ดีกับชาวมังกรมีราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีแรกนะคะเป็นราศีกุมนะคะ ราศีกุมเนี่ย จะเป็น จะเพิ่มพูนเพิ่มโชคลาภเงินทองต่อยอดการงานการธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเงินงานความรักต่างๆเนี่ยให้มังกรเนี่ยอย่างมากเลยนะคะสองราศีนี้นะคะเป็นอะไรที่ถ้าร่วมมือกันนะคะไม่ว่าจะทำงานเล็กงานใหญ่เนี่ยสามารถไปได้สวยมากๆมีโอกาสถึงจุดเป้าหมายถึงความสำเร็จได้ไว รวยไวรวยง่ายนะคะเพราะสองราศีเนี่ยมีทั้งความอดทนมีทั้งความขยันอยู่ในตัวนะคะเป็นอย่างดีที่สุดนะคะถ้าได้ร่วมมือกันเนี่ยเขาจะเป็นมิตรแท้ต่อกันแล้วก็เป็นความรักที่ดีต่อกันได้ดีแน่นอนเลยนะคะราศีต่อไปนะคะเป็นราศีมีนนะคะราศีมีนเนี่ยก็จะ เน้นในเรื่องของความเป็นเพื่อนมากกว่านะคะคือก็เป็นคนรักนะคะแต่อาจจะแบบว่ามีคนแนะนำมาให้รู้จักกันแล้วก็อาจจะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนสนิทสนมกันแล้วก็พัฒนาการจนมาเป็นแฟนหรือมาเป็นคนรักมาเป็นมิตรที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะแต่ก็สองราศีนี้ก็จะมีความสุขนะคะเพราะว่ามินเนี่ยเขาก็จะแบบว่าใจบุญสุนทานอยู่แล้วแล้วเขาก็จะคอยแนะนำสิ่งต่างๆให้กับ มังกรได้อย่างดีที่สุดส่วนมังกรเนี่ยก็จะมีความอดทนความอึดนะคะแล้วก็ไม่วู่วามต่างๆนะคะเขาจะแบบไปกันได้ล้อกันไปได้ดีแล้วก็จะไม่มีความกดดันนะคะเพราะว่าเขารักกันแบบ พื้นฐานความเป็นเพื่อนมาเนี่ยความกดดันความคาดหวังต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มากมายนะคะเป็นอะไรที่ไปกันได้นะคะไม่กดดันแล้วก็เป็นทั้งคนรักแล้วก็เป็นทั้งมิตรภาพเป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันเนี่ยได้ดีมากๆนะคะ ราศีต่อไปนะคะเป็นราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภเนี่ยเขาค่อนข้างจะเอาใจเก่งนะคะจะเอาใจมังกรเก่งมากจะเอาความสุขเอาความร่าเริงสดใสมาเติมเต็มความเสน่ห์ต่างๆมาเติมเต็มให้กับมังกรมังกรก็จะหายเหนื่อยนะคะสองราศีนี้นะคะอาจจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยอายุค่อนข้างจะห่างกันนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแล้วเขาก็จะแบบว่าตามใจกันเอาใจกันแบบว่าคล้ายๆกันแบบว่ารัก เป็นแฟนกันเนี่ยแต่ว่าจะรักกันโอ๋กันเนี่ยจะเปรียบเหมือนอย่างดุจดังเป็นลูกเลยก็ว่าได้นะคะคือจะแบบว่าจะตามใจกันมากเป็นกรณีพิเศษจะเป็นห่วงกันจะเป็นคือทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกันและกันเลยคือสองราศีนี้ work นะคะไปไหนไปกันแล้วก็เป็นอะไรที่ ทำงานด้วยกันเนี่ยก็จะไปด้วยกันได้ดีนะคะสองราศีนี้รุ่งเรืองค่ะราศีต่อไปนะคะจะเป็นราศีกรกฎ ราศีกรกฎนี่แน่นอนนะคะเขาเป็นดาวจันทร์นะคะเขาจะเอาใจเก่งมากเลยแล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วยเขาจะเอาใจมังกรสุดๆนะคะจะลงรายละเอียดทุกอย่างนะคะไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนี่ยเขาจะใส่ใจแล้วก็เขาก็จะ มีเสน่ห์ให้กับมังกรเนี่ยที่จะมังกรที่มีความมุ่งมั่นอึดอดทนเนี่ยนะดีอยู่แล้วนะคะเขาก็จะแบบมังกรก็จะซื่อสัตย์ ใส่ให้กับ กรกฎแต่สองราศีนี่เขาจะติดกันมากนะคะตัวจะไม่ห่างกันนะคะเหมือนไปไหน ไปไหนไปกันเป็นเงาตามตัวกันก็ว่าได้นะคะเป็นอะไรที่ work นะคะสองราศีนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะ ราศีต่อไปนะคะเป็นราศีพิจิกนะราศีพิจิกเนี่ยก็จะเอาโชคเอาลาภมาสู่มังกรนะคะจะเป็นอะไรที่ ทำงานร่วมกันเนี่ยคือมันเหมือนว่าทำงานเท่าเดิมอาจจะมีรายได้มากเดิมมันจะมีเรื่องฟุกๆเข้ามามันจะมีเรื่องแบบโชคมีลาภแล้วก็แบบไม่ทันตั้งหลักไม่ทันตั้งตัวก็ว่าได้คือเป้าหมายเนี่ยสมมุติว่าเป้าหมายตั้งไว้อย่างหนึ่งแต่จะได้เป้าหมายเนี่ยเกินคาดก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะว่าดวงเขาจะโฉลกกันนะคะมันเป็นอะไรที่มันจะช่วยเหลือและก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างมากนะคะพิจิกเนี่ยพิจิกจะขยันสุดๆนะคะมังกรก็จะมีความอดทนอย่างมากคือมันจะไปกันได้ขยันก็อดทนเนี่ยยังไงยังไงธุรกิจก็รุ่งเรืองนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดสองราศีเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจมีโอกาสทำในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับพวกก่อสร้างต่างๆทุกประเภทเลยนะคะทั้งระบบเลยนะคะเกี่ยวกับก่อสร้างรับเหมา หรือเกี่ยวกับงานที่เป็นแบบว่าเป็นโปรเจกต์ เป็นทั้งโปรเจกต์สั้นแล้วก็โปรเจกต์ยาวนะคะสามารถทำได้ดีนะคะเพราะว่าสองราศีนี้จะ โฉลกกันมากแล้วก็จะมีความเจริญก้าวหน้าจะให้โชคต่อกันแบบเกินคาดนะคะดีมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็ขออวยพรนะคะให้ชาวมังกรทุกท่านนะจงประสบแต่ความโชคดีนะคะคิดสิ่งใดสมความปรารถนาแล้วก็ขอให้ ความอึดอดทนความซื่อสัตย์ของชาวมังกรทุกท่านเนี่ยจงส่งผลให้ท่านเนี่ยจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็มีมิตรที่ดีมิตรแท้แล้วก็มีความรักที่ดีแล้วก็มีความรักที่แท้นะคะขอให้มังกรทุกท่านและกับ5ราศีทุกท่านที่กล่าวไปเบื้องต้นเนี่ยให้มีความสุขกันทุกท่านเลยนะคะเฮงๆรวยๆมากๆนะคะวันนี้รู้ดวงรู้ชีวิตจากkobhora ขอ ขอบคุณมากๆที่ท่านได้เสียสละเวลามาฟังวิดีโอของเรานะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ